สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งในคอสอกกับคอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ LOL Wild Rift นะฮะเพราะพี่เนี่ยก็จะเอาประวัติของแชมเปี้ยนใน LOL ตาม Request เนี่ยมาเล่ากันให้ฟังเนี่ยวันนี้เราไปพบกับ Aurelion Sol โอ้โห รูปร่างแปลกตาจริงๆนะสำหรับคนนี้นะ ไปครับไม่ต้องรอช้าเราไปดูกันดีกว่านะว่าเนื้อเรื่องของ Aurelion Sol จะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย การปรากฏขึ้นของดาวหางบนฟากฟ้ายามราตรี มักถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุของกาลียุคและความไม่สงบ ด้วยแรงหนุนนำของอาเพศแห่งเปลวเพลิงนี้จักรวรรดิใหม่จะก่อเกิด วัฒนธรรมเดิมจะล่มสลาย และแม้แต่เหล่าดวงดาวเอง ก็อาจจะหายลับไปจากแดนสวรรค์ แต่ทว่าความเป็นจริงอาจจะเลวร้ายกว่านั้น สิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า Aurelion Sol มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนที่เผ่าพันธุ์ต่างๆในรูนเทอร่าจะมีขึ้น หลังจากการถือกำเนิดพร้อมลมหายใจแรกแห่งการสร้าง เขาและบรรดาพวกที่คล้ายกันได้ท่องไปในความว่างเปล่าอันเวิ้งว้างของฟากฟ้าอันงดงาม เพื่อแต่งแต้มผืนผ้าใบอันกว้างใหญ่นับเหนือคณานี้ด้วยสิ่งอัศจรรย์ ซึ่งส่องประกายระยิบระยับและนำพาความรู้สึกอิ่มเอมและยินดีปรีดามาสู่ทุกผู้ที่ได้เห็น ในระหว่างที่เดินทางท่องไป Aurelion Sol แทบจะไม่พบผู้ใดที่ทัดเทียมกับตน พลังสถิตซึ่งเป็นอมตะนั้นไร้อารมณ์ความรู้สึกและไร้ความกระหายใคร่รู้ใดๆ พวกเขามีประโยชน์เพียงน้อยนิดต่อการดำรงอยู่ และเอาแต่เพลิดเพลินไปกับการคิดค้นหลักปรัชญาว่าด้วยกลไกธรรมชาติแห่งการสร้างสรรค์โดยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่แล้วในขณะที่อยู่ท่ามกลางแสงของดวงอาทิตย์ธรรมดาธรรมดาดวงหนึ่ง ซึ่งตนได้สร้างขึ้นเมื่อหลายกัปกัลป์ก่อนหน้านี้ เขาได้พบบางสิ่ง โลกใบหนึ่ง และดินแดนใหม่ๆ เขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างโลกนี้ขึ้นมา หรือว่าสร้างเพราะเหตุใด เพียงเขารู้ว่าไม่ใช่ฝีมือของตนเอง เหล่าพลังสถิตซึ่งดูเหมือนจะทุ่มเทให้กับความสำคัญกับโลกใบนี้เกินผิดวิสัย ได้อ้อนวอนให้เขาเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตและเวทมนต์รวมถึงอารยธรรมใหม่ๆที่เพิ่งก่อเกิด ต้องการให้สิ่งทรงภูมิที่เหนือกว่ามาช่วยชี้แนะแนวทาง ด้วยความรู้สึกปลาบปลื้มที่เหล่าสาวกกลุ่มใหม่ยกย่องบูชาความยิ่งใหญ่ของเขาเหนือสิ่งใด Aurelion Sol จึงลงมาให้พวกเขาได้ชื่นชมบารมีในร่างของมังกรจากหมู่ดาวผู้ซึ่งมีร่างมหึมาและน่าเกรงขามมนุษย์กระจ้อยร่อยที่อาศัยอยู่ในดินแดนทากอนซึ่งไร้ความสำคัญตั้งชื่อเรียกเขาตามลำแสงสีทองของดวงอาทิตย์ที่เขาได้มอบให้ชาวทากอนเป็นของขวัญ และพลังสถิตได้สั่งการมนุษย์เหล่านั้นให้นำของขวัญที่คู่ควรมาเป็นบรรณาการตอบแทน พวกมนุษย์ปีนขึ้นไปยังบนยอดเขาที่สูงที่สุดของพวกตนและมอบมงกุฎวิจิตรตระการตาซึ่งเสกด้วยเวทมนต์อันแพรวพราวละเอียดอ่อนและจารึกลวดลายอันเป็นปริศนาจากฟากฟ้า ทันทีที่มงกุฎนั้นประทับลงบนหน้าผาก Aurelion Sol ก็รู้สึกได้โดยพลันว่านี่ไม่ใช่ของขวัญแต่อย่างใด มงกุฎต้องสาปนั้นประทับแน่นด้วยแรงรัดมหาศาลที่ขนาดแม้แต่เขาเองยังไม่อาจจะถอดมันออกได้เขารู้สึกว่าความรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์และการสร้างดวงอาทิตย์ที่เขามีกำลังถูกขโมยและขุดคุ้ยโดยผู้ที่มีภูมิปัญญาต่ำกว่าตนหลายเท่านักที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือพลังของมงกุฎนั้นเหวี่ยงเขากลับไปสู่ดินแดนสวรรค์และขวางกั้นไม่ให้เขากลับเข้าไปใกล้โลกนั้นได้อีกเลย เขาจำต้องเฝ้ามองในขณะที่พลังสถิตแห่งทากอนจอมหลอกลวงบงการให้พวกมนุษย์สร้างจักรสุริยะอันยิ่งใหญ่เจิดจ้าด้วยสิ่งนี้ชาวทากอนจึงดึงพลังแห่งฟากฟ้าไปเสริมกำลังให้กับนักรบเทพเจ้าที่เตรียมไว้สำหรับความขัดแย้งที่ยังไม่รู้แน่ชัดแต่ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในวันข้างหน้า Aurelion Sol ซึ่งกำลังเกลี้ยวกล่อมมองเห็นดวงดาวอื่นๆค่อยๆจางหายไปจากนภาเพราะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เขาออกแรงดิ้นสุดกำลังเพื่อให้เป็นอิสระจากอำนาจควบคุมของมงกุฎเขาคือผู้ที่ทำให้แสงสว่างของเหล่าพลังสถิตถือกำเนิดขึ้นในจักรวาลแห่งนี้แล้วไฉนในตอนนี้เขาจึงถูกจองจำโดยเหล่าพลังสถิตและข้ารับใช้ชั้นต่ำพวกนั้น Aurelion Sol ร้องคำรามด้วยความลิงโลดเมื่อเห็นจักรสุริยะนั้นไม่อาจใช้การได้อีกต่อไปแต่แล้วกลับมีจักรสุริยะวงที่สองที่มีพลังรุนแรงกว่าเข้ามาแทนที่อันก่อนหน้าในที่สุด Aurelion Sol ก็ยอมจำนนต่อโชคชะตาเขามองเห็นเหล่านักรบเทพเจ้าที่บทขยี้บรรดาคู่แข่งตามมาด้วยอสูรกายแห่งความมืดมิดและในที่สุดนักรบเหล่านั้นก็บทขยี้พวกเดียวกันเองหลังจากนั้นภายในช่วงเวลาที่นานกว่ามังกรดาวกระพริบตาเล็กน้อยโลกใบนั้นก็ถูกทำลายล้างด้วยพลังเวทแห่งหายนะที่ถาโถมเข้ามาใส่ละลอกแล้วละลอกเล่าท้ายที่สุด Aurelion Sol ก็ได้รู้ว่าทากอนและพลังสถิตที่เขาชิงชังนั้นไม่อาจปกป้องตัวเองได้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขาวนกลับไปด้วยความระมัดระวัง Aurelion Sol ก็รู้ได้ว่าเวทมนต์ที่พันธนาการเขาค่อยๆอ่อนกำลังลงสะเก็ดทองคำเริ่มล่วงหล่นลงมาจากมงกุฎของเขาแต่ละชิ้นทอประกายสว่างว่าไปทั่วผืนฟ้าราวกับดาวตก ภาพของโอกาสอันเย้ายวนแห่งอิสรภาพและการแก้แค้นพุ่งพล่านอยู่ในใจของ Aurelion Sol เขามองรูนเทอร่าด้วยความโกรธแค้นที่ฝังลึกชั่วนิรันดร์แน่นอนว่าสมดุลแห่งจักรวาลจะพลิกเปลี่ยนมาเป็นคุณต่อเขาอีกครั้งณที่แห่งนี้บนโลกใบนี้และเมื่อถึงวันนั้นจักรวาลจะได้เป็นสักขีพยานรับรู้ชะตาของผู้ที่บังอาจชิงพลังไปจากผู้หลอมดวงดาว เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Aurelion Sol เนี่ยครับโอ้โห ผู้สร้างโลกที่โดนสับขาหลอกสุดท้ายเขารอเวลาที่จะแก้แค้นชิบหายแล้วต้องคอยดูในครั้งหน้านะว่าพี่จะเอาประวัติของแชมเปี้ยนตัวไหนมาเล่ากันแบบนี้นะอยากดูตัวไหนพิมพ์ request บอกพี่มาได้เลยพี่ก็จะจัดให้ตาม list ตามคิวนะจ๊ะวันนี้พี่ไปก่อนถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รับพี่แน่ๆ subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดได้เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามพี่ทั้งใน Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะสวัสดีครับ